ใหม่ๆนะคะ ได้พบเจอคนใหม่ๆ คุณมีความมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองมากขึ้น ชาวมังกรปกติ ขอโทษค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน ปกติคุณเป็นคนที่หนักแน่น ไม่ค่อยเปลี่ยนความคิดของตัวเองอยู่แล้ว มันมีการเดินทางเข้ามา มันมีคนรักที่ห่างไกลกัน บางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศ บางคนอาจจะอยู่คนละต่างแบบ คนละ จังหวัด อืม อยู่ทำงานคนละที่ มันมีการคิดถึงนะคะ มันมีการเดินทาง มันมีการมองเห็นกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ยยังรู้สึกเหงา รู้สึกเศร้าไปบ้าง มันก็เป็นอารมณ์แค่ชั่วครั้งชั่วคราวของคุณ คุณมีความอบอุ่นอยู่ในใจ คุณมีครอบครัวที่ดี ถึงแม้บางทีคุณอาจจะเลิกลากับคนรักเก่าไป แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กัน มันเป็นครอบครัว มันมีการ มันเหมือนกับว่าคุณได้เลือกแล้วนะ เลือกที่จะทำอะไรเพื่อครอบครัวของคุณ บางคนมีทางเลือกขึ้นมา มีใครหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณไม่ได้เลือกใคร คุณเหมือนกับจะมองว่ายังมีความสุขกับตัวเองอยู่ ยังไปหา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ยังไปหาประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ คุณ บางคนน่ะรักอิสระค่ะ ชอบที่จะค้นหาอิสระให้กับตัวเอง แต่ตัวคุณเองเนี่ย เหมือนกับ เคยผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้ว บางคนถึงกับบ้านแตกสลายขาดเลิกลา มีคนเลือก มีคนรัก มีมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวของคุณวุ่นวายนะคะ อืม มองดูแล้วตัวคุณเองนะตอนนี้ทำงานเยอะรักสันโดษ แล้วก็กำลังที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข มันเหนื่อย มันเหนื่อยกับความคิดของตัวเอง มันมีความไม่ชัดเจนกับใครก็ตามอะ มันมีความที่คลุมเครือกับอะไรก็ตาม คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นมาได้นะคะ คุณจะเข้มแข็งมากขึ้น ถึงแม้ว่าตัวคุณเองหรือว่า เขาทำให้คุณมีตัวเลือกหรือตัวคุณเองมีทางเลือกเนี่ย บางครั้ง คุณเลือกที่จะหาความสุขให้กับตัวเองมากกว่า ชาวธาตุดินส่วนใหญ่ณตอนนี้เหมือนกับตัวคุณเองอะ ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใกล้จะหมดปีแล้ว อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องการเงินการงานให้มันโฟลว์มากกว่านี้ คุณจะได้เจอเรื่องราวที่ ดีขึ้นจากจุดเดิมนะคะ คุณมองเห็นว่าการที่คุณได้มีอิสระทางด้านหัวใจของคุณไม่มีอะไรมาผูกมัด ให้คุณต้องมายึดติดกับตรงนั้นได้อะ คุณก็จะทำ คุณมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจากครั้งก่อนๆที่คุณไม่เชื่อมั่นว่าคุณจะอยู่มาได้ด้วยตัวคุณเองน่ะ อืม บางคนที่ผิดหวังเลิกลากับครอบครัวมา คือเหมือนอภัยให้หมดแล้วอะ อภัยให้คนเก่าๆไปหมดแล้ว คุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือก แต่คุณก็ยังไม่ได้เลือกจริงๆ คุณยังไม่ชัดเจนกับใคร แล้วไม่อยากชัดเจนกับใครด้วย ยัง ยังจะมองว่า อยู่คนเดียวก็โอเคนะคะ มันมีการที่เหมือนกับ ไม่ได้สนใจเรื่องรักๆจริงๆเลย ชาวธาตุดินอะ เหมือนตรงนี้คุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินจริงๆนะคะ มันไม่มีไพ่ตรงไหนที่ออกมาบอกว่า อืม อยากมีคู่หรือว่าเหงาๆเศร้าๆอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันมีการเป็นครอบครัวมาเติมเต็มชีวิตของคุณ ครอบครัวตรงนั้นอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่คุณได้ใกล้ชิดตรงนั้นได้ดูแลเขาอย่างเต็มที่ ก็เป็นไปได้ เพราะว่า คนเราความสุขของคนเราอ่ะมันมีอยู่หลายจุดนะคะ การที่มีคนรักก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นความสุขอย่างเดียว การที่มีคู่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องคู่อย่างเดียว มันมีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาประกอบให้มีความรักอยู่ตรงนั้น ในเมื่อ ยังไม่มีใครที่ทำให้คนรัก ได้ถูกใจหรือว่า ยังไม่ได้ถูกใจใครนะตอนนี้ยังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ คุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเหนื่อย กับเรื่องการงานแต่คุณก็มีความสุขกับมันนะคะ เรื่องความรักมันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่วครั้งชั่วคราวที่เข้ามาทำให้คุณเหงา คุณก็พยายามไปโฟกัสอย่างอื่นให้ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วคุณก็มีความสุข